เปิดตัวสุดยอดโปเกมอนชาโดโฮโอและลูเกีย สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะก็ วันนี้นะฮะมีการเปิดตัวนะฮะสุดยอดโปเกมอนชาโดนะฮะก็คือสุดยอดโปเกมอน นะฮะที่เป็นร่างชาโดนะฮะมีสุดยอดลูเกียชาโดนะฮะแล้วก็สุดยอดโฮโอชาโดครับผมมันสุดยอดยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ตัว ทั้งสองตัวนะฮะทั้งลูเกียชาโดแล้วก็โฮโอชาโดที่เป็นตัวสุดยอดเนี่ยนะฮะมันจะได้ท่าพิเศษครับแล้วจะได้เฉพาะคนที่ซื้อตั๋ว Go Tour เท่านั้นนะฮะ Go Tour โจโตะเท่านั้น นะครับผม นี่คนที่ถือตั๋วนะฮะ ก็จะได้ คือใครที่ถือตั๋วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีงานวิจัย นะฮะแบบระยะยาวเลยผมคิดว่าทำกันนานพอสมควรแหละ นะครับ คือไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยจบอีเวนต์แล้วจะได้หรือไม่ได้นะคือทำยาวไปจบอีเวนต์เลยอีเวนต์ไปก็น่าจะยังไม่จบอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ครับก็สำหรับคนที่ถือตั๋วเท่านั้นนะครับผม ไม่ว่าคุณจะซื้อภาค Gold หรือภาค Silver ก็ตามนะครับก็จะได้ทั้ง2ตัวนี้เลยนะครับได้ทั้ง2ตัวนะครับคนที่มีตั๋ว ไม่ว่าคุณจะเลือก Gold หรือ Silver ก็จะได้ทั้งโฮโอและลูเกีย นะครับ มาดู โฮโอก่อนนะครับสุดยอดโฮโอชาโดนะครับเขาจะได้ท่าพิเศษครับคือท่าปกติเนี่ยเราตีโปเกมอนชาโดใช่ไหมครับจะได้ท่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ซึ่งท่านั้นจะใช้งานไม่ได้เป็นท่าแบบต้องเอามาเปลี่ยนในอีเวนต์นะฮะแต่คาดว่าครั้งนี้นะฮะพอได้โปเกมอนโฮโอชาโดปุ๊บจะได้ท่า Sacred Fire นี่พลัดด้วยพลัด <laughs> นะครับ เป็นท่าไฟศักดิ์สิทธิ์แบบพลัดนะฮะก็คือถ้าเป็นตัวชาโดนะ จะได้ท่าไฟศักดิ์สิทธิ์พลัดนะฮะ Sacred นะฮะ เวลาเอาไปใช้เนี่ยความแรงมันจะเป็นประมาณนี้ก็คือถ้าเอาไปใช้ PVP หรือว่า Trainer Battle นะฮะ ความแรงจะอยู่ที่130นะครับ ถ้าเอาไปตียิมตีบอสนะฮะจะได้ความแรงอยู่ที่135นะครับผม ส่วนนะฮะถ้าใคร เขาเรียกอะไรดี ถ้าใครล้างนะฮะก็ถ้าใครชำระล้างหรือว่าเปลี่ยนจากชาโดไปเป็นแบบตัวที่มันขาวสะอาดนะครับ เนี่ยฮะ ถ้า ก็จะเป็นความแรงแบบเท่าเดิมนะฮะถ้าไป PVP ความแรงเท่าเดิมคือ130แต่ถ้าเอาไปตีบอสตียิมความแรงจะเพิ่มขึ้นเป็น155ซึ่ง เอาจริงๆนะสำหรับผมอ่ะ คือถ้าตีบอสตียิมเนี่ยนะฮะโฮโอเขาก็มีท่าของเขาอยู่แล้วล่ะครับนะมีท่าของเขาอยู่แล้ว แต่ว่า PVP สังเกตไหมฮะไม่ว่าคุณจะล้างหรือไม่ล้างความแรงเท่ากันนะครับผมความแรงเท่ากันนะครับผมก็ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่อันนี้แล้วแต่เลยใครจะล้างไม่ล้างอะไรแล้วแต่คุณเลยนะฮะสำหรับผมเนี่ยโปเกมอนชาโดผมไม่เคยล้างเลยนะยกเว้นบางตัวที่ต้องการท่าพิเศษของเขาจริงๆนะฮะอย่างอะไรอ่ะ ตัวเซเบอร์ไอเงี้ยนะครับผมต้องการท่านะครับ ท่า return ผมถึงจะเอานะครับ แต่ว่าไอเนี้ย นะฮะผมคงไม่ล้างแหละนะฮะท่าพิเศษด้วยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะได้กันแค่ตัวเดียวนะฮะไปล้างปุ๊บก็น่าจะหมดความศักดิ์สิทธิ์ไปเยอะ <laughs> นะครับเอาตามนี้แล้วกันอันนี้ส่วนใครจะล้างไม่ล้างแล้วแต่นะฮะ up to you นะฮะแล้วแต่เมือง <laughs> นะครับอ่ะทีนี้มาดูสุดยอดลูเกียชาโดกันบ้างโอ้โหไอ้นี่ตัวนี้แหละ นะฮะลูเกียชาโดเนี่ยจะได้ท่า Aero Blast ครับ ท่านี้จะ ทรงพลังมากๆนะตอนที่ผมใช้ลูเกียอยู่ผมก็ใช้ท่านี้นะหมายถึงลูเกียธรรมดานะครับก็ผมก็ใช้ท่า Aero Blast นะ ใช้ท่า Aero Blast นะครับความแรงจะอยู่ที่170เดี๋ยวผมดูก่อนว่า Aero Blast ธรรมดาความแรงมันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง นะฮะเนี่ย ลูเกีย นะฮะลูเกีย Aero Blast 180ฮึ <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันความแรงมัน อ๋อไม่ใช่Aero Blast นะครับความแรงก็เท่าเดิมครับ170นะฮะ ตีบอสตียิมเป็น200นะครับ เอาไป Trainer Battle เนี่ยเท่าเดิมนะฮะแต่ว่าตีบอสตียิมแรงขึ้นครับ นะฮะ เฮ้ยไอตัว Secret มันก็น่าจะเหมือนกันนะ คือไอเอาไป PVP เท่าเดิมแต่ว่าตีบอสตียิมแรงขึ้นนะครับ อันนี้เขาอยากให้เราล้างหรือเปล่าเนี่ย นะฮะส่วนโปเกมอนลูเกียที่ล้างแล้วนะฮะ PVP เท่าเดิม170ซึ่งเท่ากับท่าเดิมเลยนะ170เท่ากับท่าเดิมนะฮะตีบอสตียิมแรงขึ้นเป็น225นะครับอันนี้น่าคิดแหละ <laughs> อันนี้น่าคิดน่าคิดนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่กับการตีบอสตียิมนะ หมายถึงเอาไปตีบอสเนี่ยแม่งยังไงก็ลุมครับ นะ ผมเก็บไว้เหมือนเดิมผมก็เก็บไว้เหมือนเดิมใครจะล้างเรื่องของเมือง <laughs> นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับผมเคยสรุปไว้แล้วนะไอ้โปเกมอนโกทัวร์เนี่ย นะฮะก็คือภาคโกจะได้ตัวโปเกมอนที่ต่างกับภาคซิลเวอร์แค่นั้นเองนะครับ ตัวที่ดึงดูดจากน้ำหอมเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ แล้วตัวที่ มีโอกาสเจอโปเกมอน shiny ก็จะต่างกันนะฮะประมาณนี้ซึ่งผมเคยสรุปไปแล้วนะครับ โฮโอ shiny เนี่ยน่าจะนะครับน่าจะตีบอสนะส่วนไอเนี้ยข้างบนเนี่ย ไอที่เป็นชาโดเนี่ยแจกนี่ทุกคนได้ครับทั้งไม่ว่าภาคไหนก็จะได้นะครับ ส่วนอันนี้น่าจะตีบอสนะฮะน่าจะเป็นการตีบอสเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะซิลเวอร์ก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะครับนี่ นะฮะ นี่คือก็อาจจะสมมติอะไรเดียใคร ซื้อภาคโกซิลเวอร์ก็มีโอกาสเจอ shiny นะไม่ใช่ว่าแบบ คือมีโอกาสเจอ shiny ตัวพวกนี้ได้ง่ายกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ซื้อตั๋วเล่นครับอะไรก็ได้ นะครับ แล้วก็จะมีงานวิจัยพิเศษนะครับเฉพาะกิจกรรมนี้นะฮะจะได้เกียร์ดอสสี shiny เลยสีแดงมาเลยนะฮะ ซึ่งเนื้อเรื่องงานวิจัยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็มีเซเลบี้ครับได้เซเลบี้ด้วย ท่า Magical Leaf นะครับท่าใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีเซเลบี้กันคนละ3ตัวนะ ตัวธรรมดาตั้งแต่แรกอันหนึ่งป่ะ แล้วก็ตัวสีชมพูซึ่งผมมี100 <laughs> นะฮะแล้วก็ตัวนี้ที่มีท่า Magical Leaf นะครับความแรง10นะครับ ตีบอสตียิม16ซึ่งน่าจะเป็นท่าที่ใช้ PVP ได้ดีนะแล้วก็อาจจะมีอะไรพิเศษด้วยเพราะความแรงมันต่ำมากครับ10น่าจะเป็นไอ้นี่ป่ะท่าแรกอาจจะเป็นท่าแรกก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็จะมีไอเทมอวตารนะฮะ นี่ฮะไอเว็บไอเทมอวตารนี่ก็คือเสื้อยืดนะฮะคือถ้าใครซื้อไอใครเลือกเป็นโกนะฮะซึ่งผมเลือกโกแน่นอน <laughs> คือพอเห็นผมเห็นไอเทมอวตารแล้วผมอยากมีปีกครับ <laughs> นะฮะคือใครเล่นภาคโกเนี่ยเวอร์ชันโกเนี่ยนะฮะจะได้เสื้อโฮโอแล้วก็มีปีกโฮโอนะฮะส่วนใครซิลเวอร์นะฮะก็จะได้เสื้อ อะไรอะลูเกียหน้ากากลูเกียซึ่งแม่งตลกมากเลย <laughs> แล้วผมชอบสีเสื้อนี่น้ำตาลนี้มากกว่านะ แล้วก็ยังมีคำท้าทายนักสะสมอะไรว่าไปนะฮะแล้วก็เนี่ยกิจกรรมก็จะมี โอ้ของอะไรเยอะแยะซึ่งผม อธิบายไปแล้วนะคลิปก่อนหน้านี้ไปหาดูได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่ะ ตั๋วก็ราคาอะไรผมก็บอกเขาก่อนแล้วก็สรุปก็คือเขาจะปล่อยชาโดลูเกียกับโฮโอให้กับคนที่ซื้อตั๋ว ปล่อยให้ทั้ง2ตัวนะครับได้ทั้งโฮโอและลูเกีย นะครับสำหรับคนที่ซื้อตั๋วประมาณนั้นแหละนะครับผมโอเคนะฮะคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ก็เกือบ10นาทีว่ะ <laughs> นะฮะโอเคถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกด subscription เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะจะได้มีแรงทำต่อครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ